สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นจะเป็นเอ่อตอนที่สองค่ะ สำหรับการสิเพาะพันธุ์ พืชผักสวนครัว ที่เมื่อเมื่อคืนเอ้ยเมื่อวานนี่แม่ขาวเอาแช่น้ำร้อนไว้มื้อนี้สิเอาออกจากน้ำค่ะ เอามาหมอกไว้ค่ะ แล้วมื้ออื่นถึงจะเอาไปปลูกค่ะ การเอาออกจากน้ำการเอาออกจากไอ้น้ำร้อนเนี่ย สิเอา ใส่ผ้าห่อใส่ผ้าผ้าอันนี้ไปไปชุบน้ำไว้แล้วจ้ะผ้าที่ชุบน้ำไว้แล้วหมาด เฮ็ดหมาดๆไว้แล้วที่นี่ก็จะ เอาอันนี้ออกจากน้ำ เสียงตะวันมาพอดี ได้จากกิโล ได้ถึงสามร้อยโลบ่
ยางเบา
<laughs> ไปขายยางมา ได้สองร้อยห้าสิบหกกิโลค่ะพี่น้องเห็นบ่ สองร้อยห้าสิบหกกิโลกิโลละสิบเก้าบาทยี่สิบตังค์ คือเมื่อวานนี้แม่ขาวไปเก็บยางค่ะ แล้วก็เอาไปขายไปเข้าร้านไว้เมื่อวานสั่งมื้อนี้ แต่วันไปสั่งมาเดี๋ยวนี้ สองร้อยสองร้อยห้าสิบหกกิโลกิโลละสิบเก้าบาทยี่สิบตังค์ค่ะ เป็นเงินสี่พันเก้าร้อยสิบห้าบาท สี่พันเก้าร้อย บ่ถึงห้าพันซ้ำวันแม่เขายังคิดอยู่เลยว่าเออถึงห้าพันเด้อถึงห้าพันเด้อว่าซั่นยางมันลงหลายจ้ะมันเลยบ่ฮอดซ้ำอืม เลยบ่ถึงห้าพันซ้ำได้สี่พันเก้า สิบห้าบาทหนึ่ง สองสามสี่ สี่พันสี่พันห้า หก เจ็ดแปด เก้า <laughs> โอ้ย ขายแต่ละเที่ยว สี่พัน สี่พันกว่า สูงสุดก็ห้าพัน แย่ <laughs> ชาวสวนยาง อ่ะจบไปค่ะสำหรับการขายยางที่นี่เขามาเฮ็ดเวียกเขาต่อ การเพาะ เมล็ดพันธุ์ค่ะเตรียมไปไว้ถ้าปลูก จ้ะเดี๋ยวเก็บเงินก่อน <laughs> สาธุเงินคำคำคูณ จ้ะ เป็นหยัง ฮะ แมว มันกลับขึ้นมาเตะ หาเอาแมวให้มันกินแน่ เอาแนวให้มันกินแน่ กลับขึ้นมาสองตัวบ่ แมว แต่ก่อนมันมีแมวอยู่สองตัวจ้ะพี่น้อง บ่รู้เขาหายไปไสไปอยู่ในป่าหรือไปอยู่ไสก็บ่รู้บัดทีนี้เขากลับขึ้นมาจ้ะ อาจสิมา อาจจะหิวก็ได้เลยกลับขึ้นมาจ้ะเนี่ยเอาออกจากน้ำค่ะ เราก็สิเอาใส่ผ้าไว้ เอาออกจากน้ำ ทีนี้ก็สิเอาใส่ผ้าไว้ค่ะ ใส่ผ้าให้มัน ถ้าภาษาอีสานภาษาน้ำบ้านเฮาภาษาอีสานบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าหมอกไว้ค่ะ แต่ภาษากลางจักว่าเว้าเอิ้นว่าหยังบ่รู้ หมอกไว้ มนอุ้ยปุ้ยจักเป็นหยังเป็นหยังจักพันหยังต่อพันหยังแน่อยู่ในนี่รวมๆกันหมดเลยพี่น้อง เอาหมอกไว้นี่ล่ะหมอกไว้จะคืนหนึ่งค่ะ หมอกไว้จะคืนหนึ่งแล้วก็ สิเอาไปปลูกค่ะ ก็สิเอาไว้เอ่อ ในกล่องนี่ล่ะคือเก่า เอาไว้ในกล่องคือเก่าให้มัน นั่นอยู่นี่จ้ะ ก็ปิด ปิดปิดฝาบ่วะ หม้อปิดปิดค่ะปิดฝาให้มีความอุ่น ให้มีความอบอ้าวในจักหน่อยจ้ะต้องปิดฝาคือกัน จ้ะปิดฝาไว้อีกคืนหนึ่งมื้ออื่นจังสิค่อยสิเอาไปปลูกจ้ะเป็นอันว่าเอาออกแล้วนี่เป็นตอนที่สองค่ะมาถ่ารุ่นตอนที่สามต่อๆไปจ้ะ